สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการยื่นคำขอจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าผ่านระบบ e-filing สำหรับผู้ที่มี User สำหรับการใช้งาน e-filing แล้ว ขั้นตอนแรก เข้าเว็บไซต์กรมทรัพย์สินทางปัญญา ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ พี ไทยแลนด์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช เลือกบริการออนไลน์ ระบบการจดทะเบียนทรัพย์สินทางปัญญาอิเล็กทรอนิกส์ หรือเข้าเว็บไซต์ เอส เอส โอ ดอท ไอ พี ไทยแลนด์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช กรอก User และ Password ที่ได้รับจากการลงทะเบียน ซี เอ หากไม่มี User และ Password ให้เลือกเมนูลงทะเบียนเพื่อขอรับ Username และ Password ก่อน หนึ่ง เมื่อทำการล็อกอิน จะเข้าสู่หน้า Portal เพื่อเลือกบริการทรัพย์สินทางปัญญาอิเล็กทรอนิกส์ ทำการเลือกที่กล่อง Trademark จะเข้าสู่หน้าเลือกแบบฟอร์ม โดยแบ่งเป็น สอง ประเภท แบบฟอร์มที่มีค่าธรรมเนียมและไม่มีค่าธรรมเนียม ทำการเลือกแบบฟอร์มที่จะกรอก เช่นกไก่ศูนย์หนึ่ง กดยื่น และกดยืนยัน สอง เข้าสู่หน้ากรอกข้อมูลกไก่ศูนย์หนึ่ง โดยส่วนแรกจะต้องทำการระบุข้อมูลว่าเจ้าของ Account นี้เป็นเจ้าของหรือตัวแทนสำหรับคำขอนี้ เนื่องจากเป็นข้อกำหนดของระบบที่จำกัดให้ยื่นได้เฉพาะกรณี มีฐานะเป็นเจ้าของหรือกรณีตัวแทนเท่านั้น ส่วนต่อมาให้ทำการเลือกประเภทของเครื่องหมายการค้า ว่าเป็นเครื่องหมายการค้า เครื่องหมายบริการ หรือเครื่องหมายรับรอง หรือร่วมอย่างใดอย่างหนึ่ง สาม จากนั้นเพิ่มรายละเอียดเกี่ยวข้องกับเครื่องหมายการค้าในข้อที่หนึ่ง โดยกดที่เพิ่ม เพื่อเพิ่มข้อมูล เมื่อเพิ่มข้อมูลเสร็จแล้วจะกดบันทึก ทั้งนี้ให้ระบุข้อมูลที่มีเครื่องหมายดอกจันสีแดงให้ครบถ้วน จึงจะสามารถบันทึกข้อมูลได้ ในกรณีเคยมีการยื่นคำขอมาแล้ว สามารถกดที่รูปไอคอนสีน้ำเงินเพื่อเลือกข้อมูลชุดเดิมที่เคยกรอกได้ สี่ ในกรณีมีตัวแทนให้กรอกรายละเอียดเกี่ยวกับตัวแทนในข้อที่สอง โดยกดที่เพิ่มเพื่อเพิ่มข้อมูล เมื่อเพิ่มข้อมูลเสร็จให้กดบันทึก ทั้งนี้ให้ระบุข้อมูลที่มีเครื่องหมายดอกจันสีแดงให้ครบถ้วน จึงจะสามารถบันทึกข้อมูลได้ ในกรณีเคยมีการยื่นคำขอมาแล้ว สามารถกดที่รูปไอคอนสีน้ำเงิน เพื่อเลือกข้อมูลชุดเดิมที่เคยกรอกได้ ห้า จากนั้นให้เลือกสถานที่ติดต่อในประเทศไทยที่กรมจะส่งเอกสารไปให้ โดยสามารถเลือกได้ สี่ กรณี และในกรณีเลือกอื่นๆ ให้ระบุชื่อและที่อยู่ผู้รับให้ชัดเจน หก ในข้อ สี่ เป็นการระบุเครื่องหมายที่ประสงค์ขอรับความคุ้มครองสำหรับเครื่องหมายที่เป็นรูปภาพ ในข้อ สี่จุดหนึ่งจุดหนึ่ง ให้เลือกประเภทรูปเครื่องหมาย กรณีเป็นรูปเครื่องหมาย สอง มิติ ให้แนบรูปเครื่องหมายขนาด ห้าคูณห้า เซนติเมตร ส่วนที่เกินให้ชำระค่าธรรมเนียมเพิ่ม เซนติเมตรละ สองร้อย บาท และรูปภาพด้านใดด้านหนึ่ง ต้องมีขนาด ห้ ร้อยเก้าสิบสอง พิกเซลเป็นอย่างน้อย โดยไม่ต้องกรอกคำบรรยายภาพ หากภาพมีขนาดใหญ่สามารถปรับขนาดได้โดยคลิกที่ปุ่มปรับขนาด กรณีเป็นภาพสามมิติให้แนบรูปเครื่องหมายที่เห็นด้านกว้าง ด้านยาว ด้านลึกที่ครบถ้วน โดยอาจแนบรูปได้มากกว่าหนึ่งรูป เจ็ด กรณีเป็นเครื่องหมายเสียง ให้กรอกข้อมูลในข้อ สี่จุดสอง เลือกประเภทเครื่องหมายเสียงในข้อ สี่จุดสองจุดหนึ่ง กรอกการออกเสียงหรือคำบรรยายเสียงในข้อ สี่จุดสองจุดสอง พร้อมแนบไฟล์เสียงในข้อ สี่จุดสองจุดสาม ใส่รูปแบบของ เอ็ม พี สาม หรือไฟล์เวฟเท่านั้น โดยขนาดต้องไม่เกิน ห้า เมกะไบต์ ข้อ ห้า คำอ่านคำแปลภาษาต่างประเทศ กรณีในเครื่องหมายประกอบด้วยคำภาษาต่างประเทศ จะต้องระบุคำอ่านและคำแปลเป็นภาษาไทย โดยกดที่คำว่าเพิ่ม จากนั้นเพิ่มข้อมูลคำอ่านและคำแปลในหน้าต่างที่ปรากฏ เสร็จแล้วจึงกดบันทึก เก้า ข้อ หก เป็นการระบุข้อมูลรายการสินค้าและบริการที่ขอรับความคุ้มครอง โดยกดที่เพิ่ม แก้ไข จะเปิดหน้าต่างให้ระบุรายการสินค้าบริการ โดยสามารถเพิ่มข้อมูลรายการสินค้าและบริการได้ สาม ลักษณะคือ ค้นหาจากลิสต์รายการ และระบุจำพวกที่ต้องการค้นหา ระบุคำที่ต้องการค้นหาและกดเลือกผลลัพธ์ สอง ทำการกดปุ่มเพิ่มรายการสินค้าเพื่อทำการระบุจำพวกสินค้าและรายการสินค้าเอง สาม ใช้การแนบไฟล์ ซี เอส วี ที่ได้จากเว็บไซต์ ที เอ็ม เซิร์ช ดอท ไอ พี ไทยแลนด์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช เมื่อเลือกรายการสินค้าและบริการที่ขอรับความคุ้มครองแล้ว ระบบจะคำนวณค่าธรรมเนียมให้อัตโนมัติ สิบ ข้อ เจ็ด กรณีเครื่องหมายมีลักษณะเป็นกลุ่มของสี คือมีลักษณะโดดเด่นจากการรวมกันของสีตั้งแต่สองสีขึ้นไป ถ้าไม่มีลักษณะดังกล่าวให้เลือกไม่ขอรับความคุ้มครอง ข้อ แปด กรณีเครื่องหมายมีลักษณะเป็นรูปร่างหรือรูปทรงของวัตถุ คือมีลักษณะโดดเด่น ความเป็นรูปร่าง รูปทรงของวัตถุ หรือสามมิติ ถ้าไม่มีลักษณะดังกล่าว ให้เลือกไม่ขอรับความคุ้มครอง ข้อ เก้า ระบุเกี่ยวการใช้เครื่องหมายมาก่อนยื่นจดทะเบียน ถ้าไม่มีการใช้มาก่อนให้เลือกไม่เคยใช้ ข้อ สิบ เป็นกรณีการขอรับความคุ้มครอง ในกรณีเคยมีการยื่นจดทะเบียน หรือนำออกแสดงในงานแสดงสินค้าในต่างประเทศเป็นครั้งแรก ก่อนยื่นจดในประเทศไทย หากไม่เคย ให้เลือกไม่ขอถือสิทธิ์ หากเคย ให้เลือกขอถือสิทธิ์ พร้อมแนบเอกสารหลักฐาน หรือขอผ่อนผันการส่งเอกสารหลักฐาน ข้อ สิบเอ็ด เป็นกรณีข้อมูลผู้ประกอบการ โอท็อป ข้อ สิบสอง กรณียื่นเป็นเครื่องหมายรับรอง จะต้องยื่นข้อบังคับการใช้เครื่องหมายรับรองมาประกอบด้วย ข้อ สิบสาม กรณียื่นเป็นเครื่องหมายร่วม จะต้องยื่นรายชื่อผู้ร่วมใช้พร้อมหลักฐานแสดงความสัมพันธ์มาประกอบด้วย ข้อ สิบสี่ เป็นการแนบเอกสารหลักฐานประกอบคำขอ โดยจะต้องแนบรายการตาม สิบสี่จุดหนึ่ง และหากมีตัวแทนจะต้องแนบรายการตาม สิบสี่จุดสอง ด้วย โดยไฟล์แนบต้องเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เมื่อกรอกข้อมูลต่างๆครบถ้วน ในตอนท้ายจะมีรายละเอียดสรุปเกี่ยวกับชื่อที่จะบันทึกในใบเสร็จรับเงิน ซึ่งสามารถแก้ไขได้ และรายละเอียดค่าธรรมเนียมที่จะต้องชำระทั้งหมด ซึ่งแก้ไขไม่ได้ หากข้อมูลถูกต้องครบถ้วนแล้ว ให้กดส่งเรื่อง สิบสี่ เมื่อทำการส่งเรื่อง ระบบจะแสดงป๊อปอัพที่มีรายละเอียดเอกสารกไก่ศูนย์หนึ่ง ทั้งหมดที่จะทำการยื่นเพื่อให้ตรวจสอบหากครบถ้วนแล้ว ให้กดยืนยันการส่งเรื่อง จะมีป๊อปอัพมาแสดงระบุรหัสผ่าน e-filing เพื่อทำการยืนยันการส่งเรื่องก่อนไปสู่การชำระเงิน สิบห้า เมื่อกดยืนยันส่งข้อมูลแล้ว จะไปสู่การชำระเงินซึ่งชำระได้ สาม ช่องทางคือ หนึ่ง ตัดผ่านบัตรเครดิตหรือเดบิต รู้ผลการชำระภายใน ห้า นาที สอง ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งของ เอส ซี บี หรือ เค ที บี รู้ผลชำระภายใน ห้า นาที สาม พิมพ์ใบ Bill Payment ไปชำระยังเคาน์เตอร์ แอปธนาคาร หรือเคาน์เตอร์เซอร์วิส ผลการชำระเงินจะอัปเดตในวันรุ่งขึ้น เท่านี้จะเป็นการเสร็จสิ้นกระบวนการยื่นคำขอจดทะเบียน สิบหก กรณีกรอกแบบฟอร์มคำขอและกดส่งเรื่องแล้ว แต่ยังไม่ได้ชำระเงิน คำขอจะรอดำเนินการในเมนูแบบฟอร์มที่ส่งเรื่องแล้ว ท่านสามารถเข้าไปดำเนินการต่อได้ในเมนูนี้ กรณีกรอกแบบฟอร์มคำขอและกดยืนยันส่งเรื่องแล้ว แต่ยังไม่ได้ชำระเงิน คำขอจะรอดำเนินการในเมนูแบบฟอร์มที่ค้างชำระ ท่านสามารถเข้าไปดำเนินการต่อได้ในเมนูนี้ เมื่อท่านยื่นคำขอจดทะเบียนพร้อมชำระเงินแล้ว สามารถติดตามสถานะคำขอได้ที่ ระบบสอบถามสถานะคำขอสำหรับประชาชน ในเว็บไซต์กรมทรัพย์สินทางปัญญา